ทำระเบิด ระเบิดอะไรดีนะ วันนี้เราจะมาทำระเบิดเจ้า ระเบิดตัว แมวป่าดีกว่า ครับ วันนี้เราจะมาระเบิดแมวป่านะครับ เราจะมาทำระเบิดแมวป่า ไอ้วันตอนนี้เราจะมาทำระเบิดแมวป่านะครับ ผมว่าน่า จะวางแมวป่าให้เยอะอะ เพราะตอนนั้นผมทำวัวกับหมูไปอ่ะ ผมวางน้อย ไก่ผมก็ทำน้อยครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นระเบิดแมวป่า ระเบิดแมวป่า นี่นะครับ ระเบิดแมวป่า ระเบิดแมวป่า เราจะมาทำระเบิดแมวป่านะครับ แมวแมวป่าเจ้าจะเป็นระเบิด ระเบิดแมวป่า คราวนี้ผมสร้างสูงมาก แล้วผมจะวางแมวป่าเยอะ โอ๊ะ นี่ครับ ระเบิดแมวป่าของผมแบบนึงครับ นี่ครับ ระเบิดแมวป่าแบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่แล้วเราก็เอาไข่แมวป่ามานะครับ แบบ ไข่แมวป่า ไข่แมวป่าแล้วใส่แมวป่าให้แหลกไปเลย ผมอยากลองทำแมวป่าครับ แล้วผมจะทำแมวป่าได้หรือไม่ เรามาลองชมกันนะครับ เอ้ย โอ้ยหาตกใจหมด โอ้ยแหลก แล้วแหลกแหลกแหลกก็ เริ่มแหลกแล้วนะครับ ไปแล้วไประเบิดกันเลยว่าจะแหลกขนาดไหน one two three เอ้ยอ้าว ระเบิดแมวป่ามันจะเป็นตัวคูณนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะทำ2อันเลยนะครับ วันนี้ผมจะทำระเบิด2อันนะครับ ผมจะไม่ทำอันเดียวนะครับ วันนี้ ผมจะทำให้ดูเลย2อัน ผมวันนี้ผม เป็นอะไรไม่รู้ผมทำคลิปบ่อยมาก แล้วอันนี้ผมจะไป ทำเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวนี่ตัวอะไรวะเห็นมาใหม่ อ๋อ คราวนี้ผมจะทำเป็นกระต่ายนะครับ กระต่าย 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 นี่ ผมจะทำเป็นกระต่ายครับ กระต่าย กระต่าย กระต่ายให้เยอะ กระต่ายเอ้ย เชี่ย ทำไมมันหัน กระต่าย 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 โอ๊ย ไป เราไปทำระเบิดกระต่ายเลย นะ วันทูทรี แบะ กระต่ายก็ตายหมดเลยครับ แล้วก็มีเป็นเนื้อครับ เป็นเนื้อกับหนังครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันหน้า สำหรับวันไหนไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเผื่อวันไหนที่ผมไม่มีการบ้านผมจะมาทำอัปโหลดคลิปลง YouTube ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับ แฮ่